สวัสดีครับผมยอดชิงชัย
ค่าย
ตลิ่งงามมวยไทยครับ
มี เออซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
พีเคครับ
อืมเราเข้าไปซ้อมได้ทั้งหมดกี่วันละที่นั่น
ประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
อืมแล้วมีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
ก็มีพี่ปังตอครับโชคปันล้านครับหลายคนครับ
อืมก็คืออ๋อพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าย่างยี่สิบครับ
เราเราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสี่ห้าสิบห้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับบัลลังก์เงิน เคยเจอเขาไหม
ยังครับ
เป็นครั้งแรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมเกมการต่อยเขามาปะ
ครับผม ครับศึกษาอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยแบบ ฝีมือแบบตั้งรับครับเนี่ย
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ดูดูดูไปก่อนครับ
ค่อยๆไปเรื่อยใช่ไหมแล้วอย่างเปิดโควิดมานี่เราต่อยต่อยมั้งยัง
ต่อยสองครั้งครับ
ต่อยสองครั้งที่ไหนบ้างไฟต์แรก
ที่รังสิตแล้วก็ที่อตกครับ
อ๋อนั่นตอนปิดโควิดป่ะ ต่อยแล้วก็ปิดโควิดเลยใช่ไหมแต่เปิดนี่ยังไม่ได้ต่อยนี่คือไฟต์แรก
ยังครับ ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยสองไฟต์สองไฟต์นั่นเลย
จะ ชนะหนึ่งเพหนึ่งครับ
อืมตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ล่าสุดต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อย ร้อยเก้าร้อยแปดร้อยเก้าครับร้อยเก้าร้อยสิบ
อืมแล้ววันนี้ต่อยร้อย
สิบห้า
มีปัญหาเรื่องหนักไหมอย่างนี้
ไม่ครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดตาชั่งเนี่ย
น่าจะมาพอดีครับ
พอดีสบายสบายใช่ไหมคือแบบไม่มีอันนี้เลยเพราะมันหยุดน้องแบบเราหยุดไปทั้งหมดกี่เดือน
หลายห้าหกเดือนได้ครับ
ห้าหกเดือนเนาะแล้วก็มาไฟต์นี้เพิ่งขยับไฟต์แรกเลยคิดว่าร่างกายเราตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ดีครับร่างกายดีครับ
ดีเนาะ คือสมบูรณ์ไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บ
ไม่มีครับ
เต็มที่แน่นอน อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ ห้าสิบหกสิบครับ
อ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับ วันนี้ก็เต็มที่ครับ จากนครศรีธรรมราชครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณน้องชาย
ครับ